สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลานะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูนะครับวิธีการนะครับเซตชุดสายหน้านะครับ ตกปลาสวายนะหมายเขี้ยวๆนะครับ อุปกรณ์นะครับนะนี่มีดังนี้นะครับ นี่เลยนะ สายเมนนะครับ สายเมนมาจากรอกนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้สายเมน 12 ปอนด์นะครับ 12 ปอนด์นะครับ อันนี้เอ็นเต็มนะครับ ไม่ใช่เอ็นโหลดนะครับผมนะ ตามด้วยนะครับ 100นี่เลยครับตะกั่วนะครับ2 กรัมนะครับนะอาจจะเป็นตะกั่วหมวกตะกั่วเหลี่ยมเอาตาม สะดวกนะครับนะแต่ว่าผมใช้แบบนี้นะครับ ต่อมาลูกหมุน นี่1ลูกนะครับ ทีนี้ นะครับชิ่งหน้าครับนะนี่ ชิ่งหน้าผมใช้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ1นิ้ว เรานะครับ1นิ้วหมายถึงจากนิ้วชี้ลงมานะครับ เกือบถึงโคนนิ้วโป้งนะประมาณนี้นะครับ ชิ่งไม่ตายตัวนะครับนะ ใครจะผูกสั้นผูกยาวอันนี้ไปไล่หาเอานะครับนะผมบอกให้ไม่ได้ว่ามันต้องยาวเท่าไหร่นะครับ ที่สำคัญ นั่นแหละไล่หาหน้าหมายนะครับโอเคนะครับ ดวงเบ็ดนะครับ ดูดวงเบ็ดครับ นี่ดวงเบ็ดเบอร์ 0.8 นะครับ นี่เห็นไหม ดวงเบ็ด 0.8 นะ มา เกี่ยวเหยื่อกันครับ เบ็ดนะครับใช้เบ็ดบางนะครับ เบาแล้วก็คมนะครับ เน้นเบาบางคมนะครับ ส่วนการเลี้ยงปลาเข้าฝั่งก็เลี้ยงเอานะครับผมนะ ถ้าเบ็ดเบาบางคมส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับนะนะครับ เล่นเอานะครับมา เหยื่อนี่เลยดังนี้ ขนมปังปั่น หยาบๆนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ขนมปังแผ่นนะผมจะเกี่ยวชิ้นหนึ่งแล้วก็จับจีบหนึ่งนะครับอย่างนี้เลย หัวเชื้อลุงเจียวนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะ ฝาหนึ่งขนมปัง1โลนะครับ หรือ4โลนะครับ1โลฝาเดียวก็ได้นะครับนะ เดี๋ยว ผมจะ เกี่ยวชิ้นก่อนนะครับ ดึงมาประมาณนี้นะ ถ้าเป็นเทคนิคผมอันนี้น้ำไหลนะครับแต่ไม่แรงมากนะครับ ไหลอ่อยๆนะผมจะ จับเข้าหากันลักษณะนี้นะครับ พับเป็น2ทบ2ทบนะครับ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปนะครับ ปั๊บ แล้วก็จะโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็เกาะอีกฝั่งเข้าไปให้มันโผล่มาอีกข้างหนึ่งปึ๊บลักษณะนี้นะครับนะ บีบติดตรงนี้นิดนึงนะครับนี่จิกตูดนิดนึงนะครับ น้ำมันไหลนะครับนะต้องจิกไว้นิดนึงนะทีนี้หัวเชื้อนะครับแล้วก็ พับ เขย่านิดนึงนะแล้วก็ หยดลง แค่นี้นะครับนะไม่ต้องใช้เยอะนะ พอนะครับ แล้วก็แตะมือนิดเดียวนะครับแค่นั้นนะ ทีนี้เราก็ อีกขอหนึ่งนะผมจะจับจีบนะครับ เอาขนมปังมาบี้ๆนิดนึงนะลักษณะนี้นะครับ นะ นี่ แล้วผมก็จะ จับจีบไปเลยนะ คล้ายๆทำเหยื่อชิงหลิวเหรอครับนะ ก็จะจับจีบแค่นี้นะ บางที นี่ เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ เห็นนะ ลองดูครับนะ จากนั้นก็นี่เลยโยนไปไหม นะขึ้นตรงไหนก็ตีไปตรงนั้นนะครับ